รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล ICF-780 Made in Japan นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเราใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้นะครับ ใช้ถ่าน 2A แค่ 2 ก้อนเท่านั้นเองนะครับล้างถ่านสะอาดเลข serial ยังอยู่ ทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ Made in Japan เลย มีหูหิ้วพับได้นะครับ พกพาสะดวกนะ ใช้ถ่านแค่ 4 ก้อนเอง เป็นถ่าน 2A ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ไฟได้ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ สายไฟหัวกลมนะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านข้างนี้นะครับ หูฟังเสียบปกตินะครับ หูฟังอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้จะมีรูโทน ปุ่มโทน แล้วก็ปุ่ม volume แล้วก็จูนขึ้นนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บกดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ สถานะไฟติดครบนะครับ เลื่อนมาด้านขวาจะเป็น AM นะครับ มี2 band นะครับ ก็คือ AM กับ FM นั่นเองนะครับ
นอกจากนี้ค่ากระแสไฟฟ้าราคาก๊าซหุงต้ม
ตัวนี้จะเป็น volume นะครับฝั่งนี้จะเป็นโทนนะครับ
ค่าของใช้ส่วนบุคคล
อันนี้ AM นะครับ
ขณะที่กลุ่มอาหาร
เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็น FM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
ฝนตกหนักในอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกได้รับผลกระทบ 3 ตำบล
เลยจาก 92 เมกะเฮิรตซ์ 123 Channel นี้ถึง
ปภ.
108 นะครับ
พิษณุโลกรายงานกรณีฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก
เครื่องมีรอยบ้างนิดหน่อยทำการเวลานะครับสินค้ามือสองก็ดราม่านะครับ
ที่ในบางส่วน
หาใน ด้วย ทางผู้บัญชาการ
เสียงดีมากนะครับตัวนี้นะฮะ
น้ำ ได้รับความเสียหาย4หลังคาเรือน
เสียงทุ้มนะฮะลำโพงตัวใหญ่นะครับ
ถนนสายสำรู้แก่งลาดจุดสะพานท้ายหมู่บ้านส่งผลให้รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้
เสาวิทยุตรงรุ่นนะครับไม่มีหักงอนะฮะ
ดังกล่าวยังไม่มีคำที่เป็นทาง แต่ก็ได้สั่งการให้เตรียมการในเบื้องต้นไว้แล้ว ซึ่งในการสอบสวนคดีอาญา ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงไปควบคุมสั่งการอยู่ แต่ในส่วนจเรตำรวจเป็นเรื่องทางวินัย ซึ่งจะออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการของจเรตำรวจเข้าไปตรวจสอบขออภัยค่ะ เข้าไปสอบวินัยตำรวจทั้ง 25 นาย
หูหิ้วพับเก็บได้นะครับดันขึ้นได้นะครับ
พร้อมยืนยันว่าจะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐาน ไม่มีการละเว้นและความผิดทางวินัยในเรื่องนี้ มีโทษขั้นสูงสุดคือไล่ออกจากราชการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเผยหากกองทัพเรือรับ
ปิดเครื่องก็ตัวนี้นะครับเปิดก็ตัวนี้นะครับ
น้ำของจีน
มีปุ่ม on off เรียบร้อยนะครับ ปุ่ม power นะครับ
ขึ้นเพื่อหาทางออก คุณณัฐพงษ์
ตัวเครื่องตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
แสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำของกองทัพเรือ
บำรุงร่างกายด้วย
ของจีน
1แต่สากล การผลิตครูวิชาชีพ นักเทคโนโลยี บุคลากรทางการศึกษา สู่มาตรฐานสากล
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ